ฉ่ำมากแม่สโน ทำเองกินเองวันนี้จะทำแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลานะทุกคน ก็อาจมีอุปกรณ์อาจจะไม่ครบเหมือนที่อยู่ไทยนะ ภาวิก็ใช้อย่างอื่นแทนด้วยนะ โอเคเรามาดูว่าภาวิใช้อะไร
พาวิใช้ซุกินี่นะซุกินี่แทนมะเขือแล้วก็อันนี้พริกหวานนะโอเคอันนี้ใบโหระพาที่พาวิปลูกนะแล้วก็มีกระชายกระชายสับแล้วก็มะกรูดมะกรูดนี่พาวิก็ปลูกเองนะทุกคน แล้วก็สามีพาวิ อันนี้มันนี่ อันนี้ทุกคนก็เป็นลูกชิ้นปลานะที่ซื้อได้ที่ร้านเอเชียนะคะแล้วก็เป็นเนื้อปลาที่ frozen นะ แล้วก็มีส่วนของกะทิกะทิกะทิก็พริกแกงเขียวหวานนะคะพริกแกงเขียวหวาน ก็มีน้ำปลาที่ใช้ในวันนี้ทุกคนมาเริ่มเลยเรานะเอาไว้ใช้ใช้กระทะนะแทนเอาไว้ชอบใช้กระทะ สะดวกดีทุกคนเปิดไฟเลยค่ะ เอาไว้ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะทุกคน ทำกินเองทุกคนง่ายๆสไตล์เราทุกคน นี่ อันนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะทุกคนเราใส่น้ำได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ในในแกงเขียวหวานนี่นะ โอเคทุกคนเริ่มหอมแล้วค่ะพี่ก็จะใส่ ใส่กะทินะกะทิกระป๋องนี่แบบนี้เลย อ่ะก็ใส่ลงไปชู โอเคก็ใส่เพิ่มไปใส่หมดเลยทุกคนนี่ อย่าเพิ่งทิ้งนะเราเก็บไว้ใส่น้ำ ก็เติมน้ำลงไปในกระป๋องพริกแกงด้วยค่ะ เสียดายค่ะทุกคนมันเดือดนะคะหลังจากนั้นก็คราวนี้ก็จะเริ่มใส่ เป็นเนื้อปลานะคะนี่เนื้อปลาที่พาวิเตรียมไว้เป็นเนื้อปลาเบาไฟนิดนึงค่ะ นี่พาวิก็ใส่ปลาลงไปเลยชวับ ใส่ไปชิ้นนึงค่ะ อืมนะคะ แล้วพาวิก็จะใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลานะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะทุกคน ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่เลย พาวิใส่ประมาณนี้แล้วกัน เรียบร้อย โอเคแล้วก็เริ่มจะเดือดแล้วพาวิขอสับ เนื้อปลานิดนึงนะ โอเคทุกคนเริ่มเดือดแล้วเริ่มปุบๆๆอีกรอบนึงแล้วนะแล้วก็เบาไฟลงนิดนึงนะพาวิจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมเออเรียกไม่ถูกนั่นแหละแต่มันอยู่นี่มันก็จะเนี่ยพาวิก็ได้มาเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้นะที่อเมริกาหาซื้อที่ตามร้านเอเชียเขามีขายนะทุกคนเขามีขายทุกอย่างเลยโอเคพาวิก็เลยใส่ลงไปพาวิ ใส่สองก้อนก่อนน้อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นพาวิก็เติมน้ำปลาลงไปทุกคน โอเคประมาณนี้นะ โอเคทุกคนรสชาติใช้ได้แล้วนะแล้วก็หลังจากนั้นพาวิก็จะใส่ซูกินี่ไปเลยนะซูกินี่นี่พาวิใช้แทนมะเขือนะนี่ ก็ใส่ซูกินี่ลงไป ชุบชุบ พาวิก็จะใส่อ๋อนี่ กระชายทุกคนให้ใส่กระชายลงไป กระชายสับ ก็ ใบมะกรูดอันน้อยนี้ของพาวินะคะที่ปลูกไว้ <laughs> แล้วก็ใส่พริกพริกหวานค่ะทุกคนไม่เผ็ดพริกหวานนี้คนเราก็ ใส่ใบโหระพาลงไปเลยชุบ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  ใส่ลงไป
เสร็จแล้วทุกคนแกงเขียวหวานปลาลูกชิ้น ลูกชิ้นปลานะทุกคนก็ทำง่ายๆเนาะสไตล์วิถีชีวิตคนอยู่ต่างประเทศนะทุกคนก็นี่เลยค่ะน่ากินเนาะ นี่หน้าตาน่ากินมากเลยทุกคน
อืมอร่อยค่ะทุกคน ลองลูกชิ้นหน่อย อืมเนื้อปลาทุกคนเนื้อปลา อืม อร่อยมากทุกคน
ทุกคนวันนี้ก็ไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใน ทำกินเองคลิปต่อไปนะ มาดูซิว่าPAWIจะทำอะไรอีกนะ บายค่ะ